สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC หมีทำได้ครับ วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง บนโต๊ะช่างให้ฟัง นะครับ หลายๆคนที่มองว่า ช่างมือถือนี่มีรายได้เยอะฮารูฮาลา นะครับ จะมาเล่าเหตุการณ์ ฝังใจผมอยู่ตลอดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นตาบาปนะ ก็ไม่รู้ว่า พี่ๆเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ลองฟังกันดู คุยกันแบบสบายๆนะครับ ไม่เกรง เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ มีลูกค้าสองคนผัวเมียนะครับ ไม่รู้เป็นแฟน หรือว่า เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว ผมจำรุ่นได้เลยครับ vivo Y11 วันนั้นนะครับ วันนั้นผมยังจำได้ติดตานะครับ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ มี หนุ่มสาวคู่หนึ่ง เดินเข้ามาหาผมนะครับ ถือเครื่อง vivo Y11 เนี่ยสภาพจอยับเยิน นะครับ แล้วค่อนข้างจะมีอารมณ์โต้เถียงกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ก็ เดินมาหาผมบอกว่าพี่ช่วยเปลี่ยนจอตัวนี้ให้หน่อยนะครับ ผมรอรับเลย นะ แล้วก็ไปโต้เถียงกับเมียว่า ภาษาใต้ว่ามึงเปิดมึงต้องเปิดมึงต้องเปิด อะไรประมาณนี้ หลังจากโต้เถียงกันสักแป๊บ ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกับเจ้าของเครื่องทั้งสองคนนะครับ ก็ผ่านไปสัก10 นาทีได้นะ ผมก็จะมาบอกว่า พี่ต้องรอหน่อยนะ มันรอรับเลยไม่ได้ ด้วยความบังเอิญนะครับ จอตัวนี้ที่ผมสต็อกไว้มันหมด ผมก็เลยบอกว่าพี่ค่อยมาเอาแล้วกัน นะครับ เพราะว่าจอมันหมดจริงๆ อะไรประมาณนี้ แล้วผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็โต้ตอบมาว่า โอเคไม่ปลื้อ เดี๋ยวผมไปร้านอื่นก่อน ก็คือไปที่ร้านอื่นก่อน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ แต่ เหตุบังเอิญหรือว่าความจงใจก็แล้วแต่ฝ่ายหญิงครับ ซ่อมร้านนี้แหละซ่อมร้านนี้แหละ ผีเขา พูดง่าย คือพูดว่าซ่อมร้านนี้เถอะพี่เขาคุยง่าย ผัวไม่ยอมครับ ฝั่งชายไม่ยอมจูงมือหายไปครับทุกคนไอ้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ ก็นั่งทำเรื่อยๆนั่งทำเครื่องซ่อมที่มีอยู่เรื่อยๆ ผ่านไป สักชั่วโมงได้กลับมาใหม่ทั้งคู่ครับกลับมาใหม่ทั้งคู่ไม่รู้เนื่องด้วยเหตุผลอะไรนะ มานั่งคุยกับผมเลยผู้ชาย ฝั่งผู้ชายบอกว่าพี่ ไม่ต้องทำอะไรเลย นะผีไม่ต้องทำอะไรเลย ผีเท้าจะเปลี่ยนจอ นะ แล้วก็จบเลย ผมก็นึกในใจอุ้ยอย่ามันมีเคสแบบนี้ด้วยเหรอไม่จำเป็นต้องเทสเครื่องเปลี่ยนจอเสร็จจบเลย ไอ้เราก็ยิ้มสิครับ ผมบอกว่าแบบนี้แล้วกันน้องประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงน้องมารับเครื่องแล้วกัน แล้วก็ให้เบอร์โทรกันไป นะครับแต่ก่อนจะไป ผัวย้ำนะ ว่า มีอะไรโทรหาผม อะไรประมาณนี้ ผมก็บอกโอเค ผมก็สั่งจอมานะครับเวลาผ่านไปเอาจอมาเทส ใส่เครื่องประกอบเรียบร้อยแต่มันดันติดรหัส นะครับมันดันติดรหัส ผมก็เลยโทรไปขอ ผู้ชายไม่รับ นะครับ สักแป๊บหนึ่งผู้หญิงโทรมา พี่ครับ เครื่องเป็นยังไงบ้าง ผมก็บอกว่าโอเคตอนนี้น้อง พี่เปลี่ยนจอแล้วแต่ว่าเทสเข้าเครื่องไม่ได้ขอรหัสหน่อย ผู้หญิงก็ บอกว่าไม่มีรหัสพี่พี่ล้างเครื่องให้เลยได้ไหมแล้วคิดตังมาเลย นะคิดตังมาเลยรีบทำเลยพี่ผมก็บอกว่าโอเค ผมก็คิดตังค่าปลดล็อกไปเท่านี้เท่านี้นะครับ เขาก็ตอบตกลง นะครับ พอเขาตอบตกลงเสร็จปุ๊บเราเนี่ยเป็นช่างเนี่ย เวลา จะ test จอมันต้อง test กดตัวอักษรให้ได้ทั้งหมดนะแล้วก็หรือว่าไปรูดอะไรต่างๆ test จอเพื่อเขาจะได้จบทีเดียวจะได้ test ว่า กล้องอะไรใช้ได้หรือเปล่า นะครับหลังจากวางสายผู้หญิงเสร็จไม่ถึง10 นาทีผู้หญิงโทรมาครับ ฮัลโหลพี่ แล้วข้อมูลในเครื่องหายหมดไหม <coughs> ไอเราก็คิดว่าลูกค้าหวงข้อมูลนะ ผมก็ตอบไปว่าหายเกลี้ยงครับพี่รูปภาพรายชื่อ พี่ต้องไปสร้างใหม่นะ แล้วผู้หญิงก็ตอบมาว่าจัดเลยพี่จัดเลยรีบทำเลยครับรีบทำเลยอะไรประมาณนี้ ผมก็ ใจลึกๆเราก็โอเคนะได้ทั้งเปลี่ยนจอได้ทั้งค่าปลดล็อก แล้วก็สนองความต้องการให้ท่านผู้หญิง ก็ทำไป ทำไปปุ๊บ อัพนะครับกำลังจะอัพ เสียบสายอะไรปุ๊บคอมวิ่งปุ๊บ กำลังจะเสร็จอยู่แล้วทุกคน นะเกือบจะเสร็จอยู่แล้ว ทีนี้ครับ ความมันเริ่มแดง มาทั้งผัวทั้งเมียเลยทุกคน ผู้ชายอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ มาถึงผีเส้นละไม้พวกมีเหมาอ่ะดิแก้ตา ผมบอกว่าเนี่ย กำลังปลดล็อกไออยู่ เพราะว่าไม่งั้น test ไม่ได้น้อง คือกำลังปลดล็อกให้อยู่ไม่งั้น test ไม่ได้ว่าข้างในมีอะไรมั่ง ไอ้ผู้ชายบอกผมไม่ใช่ให้ท่าน test คือผู้ชายไม่ต้องการให้ test แค่ให้เครื่องติดขึ้นมาเฉยๆนะครับ ไอ้เราก็นึกในใจ อะไรกันแน่วะแม่ง แต่เริ่มลำดับเหตุการณ์ได้แล้วนะครับว่าเขาทะเลาะกันเรื่อง เข้าดูโทรศัพท์ไม่ได้ ผู้หญิงนี่นั่งเงียบกิ๊บเลยถ้าจังหวะนั้นผมพูดไปบอกว่าพี่ผู้หญิงสั่งมาเนี่ย ห้องช่างผมเนี่ยแตกแน่ทุกคน แตกแน่นอนผมเลยตัดสินใจบอกว่าพี่ต้องทำใจนะ แบบเนี้ยผมเป็นช่างเนี่ยผมก็ต้องทำให้พี่ให้เรียบร้อยให้ทีเดียวจบเมื่อมันติดรหัสผ่าน นะครับ มันต้องปลด นะ แต่ถามว่าผมผิดไหมผิดนะครับในกรณีที่เราไม่แจ้งลูกค้าก่อนว่าเราจะไป อัพซอฟต์แวร์ใหม่หรือไปล้างข้อมูลเนี่ย มันผิดอยู่แล้วแต่เนื่องด้วยพี่ผู้หญิงเขาโทรมา confirm แล้วแต่เราไม่กล้าบอกพี่ผู้ชายเราเริ่มลำดับเหตุการณ์ได้แล้ว นะครับ ผู้ชายเริ่มโมโหทุกคน แล้วเขาก็ถามกลับมาคำหนึ่งว่าแล้วมันจะกู้ได้ไหมไอ้เราอะไม่อยากโกหกหรอกทุกคนแต่ เหมือนกับ ลงเรือลำเดียวกับฝ่ายหญิงไปแล้ว ก็เลยบอกว่าพี่ค่อยไปกู้ข้อมูลเอาเองนะ มันกู้มาได้หมดแหละ แต่จริงๆแล้วเราโกหกเขานะครับฝ่ายหญิงนี่น่าเสียเลยนะ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วพี่ค่อยไปกู้ข้อมูลเอาเอง นะครับ ก็ทำเสร็จประกอบไอ้ผมเนี่ย เริ่มสร้างเรื่อง story ใหม่อีกเพื่อจะเอาตัวรอด พี่ครับกล้องพี่นี่ไม่ค่อย work นะหน่วยความจำพี่ค่อนข้างจะเสียหายแล้วด้วยนะเนื่องจากการตกกระแทกมาแรงๆอาจจะมีอาการ ติดดับหรือกู้ข้อมูลได้ไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้นะ ก็เล่านิทานเรื่องโกหกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำเสร็จปุ๊บ มันขึ้นหน้าตั้งค่าภาษาอะไรตั้งอะไรเสร็จปุ๊บเรียบร้อย นะครับ ผมก็ให้ลูกค้าไป พอให้ลูกค้าไปเสร็จปุ๊บ ผู้ชายบอกว่าต้องกู้ยังไง ผมก็โกหกอีกอะทุกคนเพื่อความอยู่รอด ก็บอกว่าพี่ค่อยไปใส่ Gmail แล้วไปอัปเดตภาพมาแล้วกัน นะครับข้อมูลไลน์อะไรพี่ค่อยไปลงทะเบียนอะไรมาแล้วกัน นะครับประมาณนี้ จ่ายเงินจ่ายอะไรเรียบร้อยเสร็จ ผมก็นึกว่ามันจบ นะครับผมก็นึกว่ามันจบ นะ ผ่านไปช่วงค่ำทุกคนประมาณ 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่ม หลังจากซ่อมเสร็จก็ตอนนั้นก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วแหละ 5 โมง 6 โมงเย็นแล้วแหละ นึกว่าเรื่องมันจบนะครับเราก็นึกว่าได้ตังค์แล้วก็โอเคมีความสุข ที่ไหนได้ครับไอ้ตัวชายมันไม่จบทุกคนผู้ชายก็โทรมาเลยพี่ เนี่ยผมเข้ามาได้ไล่แล้ว เบอร์ ข้อมูลให้หมดเผื่อนก็ไม่สักคนหนึ่ง ความชิบหายมาเยือนช่าง ผมบอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอากลับมานัดกัน 11 โมง 8 โมงเช้ามันโทรหาผมเลยทุกคน เอามานั่ง ทั้งเมียทั้งผัวมาครบแต่วันนี้อารมณ์เริ่มซอฟๆ พอผมดูการทำปุ๊บเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับไลน์เนี่ยมันจะมีให้ใช้บัญชีเก่า กับสร้างบัญชีใหม่ พอใช้บัญชีเก่าเนี่ยมันจะให้ใส่รหัสผ่าน4ตัว หลายคนก็จำได้หลายคนก็จำไม่ได้ ผมก็ยื่นโทรศัพท์ไปให้เมียเขาใส่เมียก็บอกเขาจำไม่ได้ ผัวก็โมโหใหญ่เลย <coughs> ผมก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับมันจำไม่ได้ นะครับ เอาแบบนี้แล้วกันพี่ add ไลน์เพื่อนให้ครบให้หมดก่อน add จากเบอร์โทร นะครับแล้วก็ค่อยถามกันเอาย้อนหลัง อะไรประมาณนี้ผมก็จะพูดในทำนองว่าให้มันที่มันผ่านมาแล้วมันกู้อะไรไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ ไอ้ตัวชาย ทุกคน ไอ้ตัวชาย จากมันนั่งอารมณ์เย็นๆคุยกันรู้เรื่อง ไปตบผู้หญิง ต่อหน้าผมเลยทุกคน ผมก็เงียบเลยครับ ผมก็บอกว่าน้องทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆพี่อะ ไม่รู้เรื่องอะไรหาว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรที่ผมมาที่พี่เนี่ยผมอยากได้ข้อมูลเดิมผมอยากจะรู้ว่า ใช้คำหยาบๆนะครับอีเปรตนี่มันคุยกับใคร ประมาณนี้ไอ้เราอะ ตอนแรกไม่รู้นะครับแต่พอเริ่มได้รับเครื่องซ่อมเนี่ยเราก็เริ่มปะติดปะต่อได้แล้วว่ามันต้องเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ในกรณีที่ว่าฝ่ายหญิงอาจจะคุยกับใครหรือไม่คุยเราไม่รู้ เราดันใส่รหัสล็อกไลน์ไว้ล็อกหน้าจอไว้ นะครับแล้วพอผู้ชายขอดูก็ไม่ให้แล้วก็เลยมีเหตุการณ์เขวี้ยงกันเข้ามา หลังจากคุยรายละเอียดกันเสร็จก็จบกันไป นะครับ จบกันไป แต่ปรากฏว่า บ่ายโมงครึ่ง มันมาครับทุกคน ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆผู้ชายคนนั้นมันมาคนเดียวครับทุกคน มันมาถามผมว่าพี่ว่างไหมผมบอกว่างครับเข้ามานึกในใจนะครับนึกในใจชิบหายแล้วกูโดนตีแน่นึกในใจนะว่าโดนชกโดนต่อยหรือว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ มันก็มานั่งใกล้ๆเลยครับบอกพี่ ผมขอโทษพี่ด้วยนะ โอ้โหแม่งพอมันขอโทษนี่ใจชื้นเลยทุกคน ผมบอกว่า ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ว่าอะไร มันก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันสงสัยแฟนพันนู้พันนี้พันนั้นพันนี้อะไรประมาณนี้ ก็เล่า รายละเอียดพอเล่ารายละเอียดเสร็จปุ๊บ ผมบอกโอ้โอเคพี่เข้าใจ พี่ไม่ได้ว่าอะไร ก็ มาคุยกันสักชั่วโมงได้เหตุการณ์เรื่อง ก็จะคุยกันเรื่องลูกผู้ชายมันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น อะไรก็ประมาณนั้นก็จบ นะครับสรุปว่าคุยกันเสร็จจบ แต่จุดที่มันพีคที่สุด ก่อนที่มันจะกลับมันพูดว่าไงรู้ไหม ผมรู้นะ ว่าแฟนผมมันมาบอกเตือนให้ทำบันนี้ ผมรู้ แต่ผมไม่พูดคือพูดง่ายๆว่าเขาก่อนจะกลับเขาพูดว่า รู้นะ ว่าช่างที่ทำแบบเนี้ย คือแฟนเขาสั่ง อะไรประมาณนี้ สงสัยเขาคืนดีกันแล้วใช่ไหมแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยช่างโทรมาแบบนี้แบบนี้แบบนั้น นี่แหละครับ ก็จบกันไปหลังจากนั้นลูกค้าคนนี้ก็เป็นลูกค้าที่ VIP กับผมนะครับไอตัวชายแล้วผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยหาเครื่องซ่อมมาให้ผมตลอด แต่ในใจลึกๆ <coughs> เหตุการณ์วันนั้นถ้าเราทำแล้วเครื่องไปติดรหัสหน้าจอ นะครับแล้ว สมมุติว่าฝ่ายหญิงมีการคุยกันจริงนะ โดนน่วมแน่ทุกคน ดูจากปฏิกิริยาท่าทางนะครับ แต่เนื่องด้วยเราก็ พูดตรงๆนะอยากจะได้ค่าอัพเครื่องด้วยแหละ นะครับแล้วก็เรานึกในใจอยู่ตลอดว่าเราได้แจ้งให้ เจ้าของเครื่องไหมว่าฝ่ายหญิงฟังแล้วว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใจหนึ่งก็รู้สึกผิดกับน้องผู้ชาย นะครับใจหนึ่งรู้สึกผิดมากๆแต่อีกใจหนึ่ง ก็มานั่งคิดอยู่ว่าที่กูทำไปเนี่ยถูกหรือเปล่า นะครับ ไม่ว่าด้วย เรื่องเราจะได้เงินค่าปลดล็อกเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่ผมฝังใจมาตลอดนะครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนๆล่ะครับพี่ๆล่ะครับมีใครเคยเจอแบบผมบ้าง นะครับเรื่องเล่าบนโต๊ะซ่อมเนี่ยมี อีกเยอะแยะมากมาย นะครับเดี๋ยวจะทยอยเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่โคตรตลกเลยแต่ผลสุดท้ายปลายทาง สองคนนี้ทั้งผัวทั้งเมียนะปัจจุบันนี้ไม่รู้เขา อยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่านะครับแต่หลังจากวันนั้นก็พาเพื่อนพาพี่พาน้องพาญาติมาเปลี่ยนจอกันเยอะแยะมากมาย ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้คุยกับเขาหรือไม่ได้ซ่อมเครื่องให้เขาก็เป็นเวลาประมาณปีนึงได้แล้วมั้งปีสองปีปีกว่าๆนะครับก็ เรื่องร้ายๆบางครั้งสุดท้ายปลายทางมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี นะครับก็จะประมาณนี้ทุกคนหากน้องสองคนที่ฟังอยู่นะครับพิมพ์มาได้เลยนะว่าพี่หนูเองพี่ผมเองผมจำได้เหตุการณ์วันนั้น พิมพ์มาให้หน่อย ถ้าแวะเข้ามาดูนะถ้าไม่แวะเข้ามาดูก็ไม่เป็นไร นะครับก็จะประมาณนี้ทุกคน เรื่องเล่าเดี๋ยวก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายครับจะทยอยเล่าให้ฟัง ท่านใดเคยเจอเหตุการณ์ที่แปลกแหวกแนวมาเล่าเลยนะครับเล่าโดยการเขียนคอมเมนต์ แล้วถ้าเหตุการณ์ไหนมันคล้ายหรือมันตรงกับของผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นมาเล่าให้ฟัง โอเคทุกคนประมาณนี้ครับเรื่องเล่าบนโต๊ะซ่อมครับสวัสดีครับ